พลเอกณัฐพล รัฐมนตรีช่วยกลาโหม สั่งเอาผิดชาวบ้านเขมร ป่วนรื้อรั้วลวดหนาม ลั่น หากรุกล้ำอธิปไตย ยิงได้ทันที
บ้านหนองจานอยู่ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ
อืม
นี่นะเมื่อก่อนก็เป็นข่าวใหญ่ตามมานะครับผมคิดว่าเมื่อวานนี้เป็นภาพชัดเจนนะครับว่าพี่น้องชาวกัมพูชา ได้มีการนี่นะ ไปประท้วงขณะที่ทหารไทยนะครับได้มีการนี่นะวาง ลวดหนามหีบเพลงเอาไว้เรียบร้อย นะทหารเหล่านี้คนกัมพูชาเหล่านี้นะครับนี่นะถ้าดูจริงๆนะครับเป็นการสร้างฉากขึ้นมาโดยเอาพี่น้องประชาชนมาเป็นบังหน้าครับ
อืม
แล้วก็คนคนที่ด้านหลังนะครับก็คือว่าเป็นทหารกัมพูชาเป็นคนนอกเครื่องแบบ ก่อนที่มาอย่างนี้นะครับก็คือว่าไม่ติดต่อกันทางโลกออนไลน์ครับนั่นก็คือว่าโซเชียลนี่นะครับเอานัดรวมตัวกันที่นี่มาที่นี่หลายหมู่บ้านมามาไม่ใช่เฉพาะหนองจานครับ ปรากฏว่าเหตุการณ์ก็คือว่าเกิดการประท้วงนะครับไม่พอใจทหารไทย มีไม้มีอะไรสุดท้ายก็มีการปาของไปด้วยจนทำให้ทหารเราได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งนายนะครับเห็นไหมครับหมายยาวไหมครับทางเราไงครับทางเราท่านผู้ชมดูภาพข่าวไปโน้นทหารเราก็คือว่าพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าจะเป็นคนกัมพูชาแต่ก็คนเหมือนกันก็อยู่ด้วยความเฝ้าระมัดระวังครับก็คือว่าอยู่อย่างปันประจันหน้ากันจนกระทั่งนะครับประมาณสักห้าโมงกว่าๆครับห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
แหม ค่ะ
ก็มีการสลายไป แล้วก็มีการนะครับวางลวดหนามหีบเพลงเอาไว้นะครับเหมือนเดิมเพราะอะไรครับเพราะว่าที่นี่เป็นผืนแผ่นดินไทย แต่วันนี้ปรากฏว่าพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วนะครับได้รับทราบข่าวเมื่อวานนี้ภาพแบบนี้ก็ไปรวมตัวกันไปให้กำลังใจนะครับกับทหารไทยตามที่ข่าวต้นชั่วโมงเสนอไปช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานี้เพราะฉะนั้นภาพปรากฏออกมาแบบนี้ทำไงครับท่านพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะซึ่งทำหน้าที่ก็คือว่ารัฐมนตรีว่าการนั่นแหละครับ
รักษาการ
ท่านพูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วจะมาพบกับประชาชนที่บริเวณพื้นที่บ้านหนองจานทำให้เจ้าหน้าที่นะครับเอาลวดหนามนะครับมาวางไปเพิ่มเติมอันนี้มาพบเพื่ออะไรครับเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสิทธิ์ไงครับที่เป็นปัญหามาก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากังวลครับว่าคนกัมพูชาจะมารบกวนทำให้นะครับกัมพูชานะครับตั้งใจที่จะมาตรงนี้มารื้อจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรครับเพราะถือว่าผิดกฎหมายผิดกฎหมายเพราะอะไรครับพื้นที่ตรงนี้เป็นอธิปไตยของประเทศไทยเพราะฉะนั้นจะต้องดำเนินการตามกฎหมายอาญาซึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งหรือกองกำลังบูรพานะครับก็สามารถดำเนินการได้นั่นก็คือว่าอะไรครับแจ้งความในข้อหาทำลายทรัพย์สินของทางราชการซึ่งก็ยังย้ำนะครับบอกว่าภาพแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับยอมรับว่าการนำชาวบ้านมากดดันทำงานการทำงานของเจ้าที่นั้นมันลำบากมากขึ้นครับจึงทำให้ เจ้าต้องมีการทำจดหมายประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศเพราะเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยที่ไม่สามารถกระทำเช่นนี้ได้ ส่วนมาตรการนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปจะยกระดับมาตรการในการดูแลยังไงบ้างท่านบอกว่าตอนนี้กำลังพิจารณานะครับว่าถ้าสมมติว่าเอากำลังตำรวจไปนี่นะมันจะดูซอฟต์กว่าไหมเพราะว่ากำลังทหารนะครับก็คือว่านายทหารมีอาวุธด้วยมันอาจจะดูนะครับว่าน่ากลัวแต่ยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องของกัมพูชาที่มีเจตนาปั่นป่วนโดยเอาชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์ครับอืม
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย